สวัสดีครับ ผมเอก Ford Promotion ครับ นี่ครับ คันด้านหน้าเรานะครับ เป็นตัว Ranger Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ ราคา 999,000 บาทครับ ลองมาลองดูนะครับว่าผมตกแต่งอะไรไปบ้างคันนี้ผมตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยคันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนกันชนด้านหน้านะครับ เป็นของ Outlander ลองดูครับงานนี่ครับงานเหล็ก มาพร้อมไฟตัดหมอก 2 ดวงนะครับ ตรงนี้ สวยๆเลยครับ แล้วก็ลงมาถึงตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยใช้กระจังด้านหน้าของ Victor ครับ เป็นโลโก้ม้าแบบมีไฟนะ ไฟ LED 3 จุดติดตั้งเรียบร้อยครับ แล้วก็ตรงไฟ LED ตรงขอบตรงกระจังเนี่ยครับ เลือกเป็นสีฟ้าตัดลายสติกเกอร์นี่ครับ ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสกู๊ปครับ นี่ครับสกู๊ปฝาโปร่งดำตัดแดงนะครับ ตรงนี้ รถคันนี้นะครับ จริง ๆ แล้วคันนี้เป็นสีพื้นคือสีขาวนะครับ ลูกค้าทำการ wrap สีนะครับ เป็น Dano Grey นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดเป็นตัว PET นะครับรับประกัน 3 ปีเลย ค่อนข้างดีนะดีคุณภาพดีมากครับ ตรงนี้ คันนี้เราปรับยกขึ้น 2 นิ้วนะครับรวมไปถึงใส่ปีกนกปรับองศาด้วยลดการกินหน้ายางนะครับ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 ตรงนี้เป็นออฟเซ็ตลบ44 เลยนะครับ ยาง 33 นี่ ดูบึกบึนใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับลองดูข้างล่างแท้งกันกระแทกครับของ Outlander ครับทำสีเป็นสีแดงนะครับ นี่ผมจัดให้แบบนี้เลย ล้อแม็กครับ นี่ครับสีเทา Dano Grey นะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟิล์มที่ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัดสติกเกอร์โลโก้นี่เป็นโลโก้มาด้านหน้านะครับแล้วมาด้านข้างก็มีครับ ตรงนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็ตัว กาบข้างประตูนี่ใช้ของ Victor ครับ บันไดเหล็กครับเป็นของOutlander นี่ครับบันไดเหล็ก เป็นของ Outlander นะครับ นี่ครับ ชุดด้านหลังครับล้อแม็ก A Vampire นะ ตัวนี้ขอบ 20 เลยหล่อๆเลยนะครับ ติ๊กเกอร์ตัดคำว่า Ranger ครับรวมไปถึง roll bar นี่ เป็นงานของ Outlander เหมือนกัน คันนี้เขาเรียกว่าชุดเหล็ก Outlander ทั้งคันครับ ราวหลังคา คิ้วกันศาสตร์นี่ครับ ติดตั้งมาเรียบร้อย สวยงามเลย ไฟท้าย Full LED ครับ นี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับ รวมไปถึงตรงกันชนท้ายด้วยนี่ก็ใช้งานของ Outlander เหมือนกัน ข้อฝาท้ายเป็นดำด้านตัดแดงนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ราคารถเพียง 999,000 บาทนะครับ เป็นตัว Ranger Sport ชุดแต่งนี่ผมจัดการให้นะครับ นี่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ผมเอก Ford Promotion นะครับ มีบริการ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้กับทุกจังหวัดเลย แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ นี่ครับหล่อๆแบบนี้เลย ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ตรงนี้ ดูมุมนี้ครับ นี่ครับรอบๆคัน นี่ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีส่งมอบนะครับ เดี๋ยวส่งล้างขัดเคลือบสีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางตอนเช้าครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ